ใจลุงก็สู้เนาะลุงเนาะ สู้นะ ใจสู้ใจสู้
การเปิ้ลมาหอบหลานมาตัวนี่
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ชาวคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ลงพื้นที่เพื่อกำกับติดตามโครงการบริการวิชาการ การจัดการขยะต้นทางที่ บ้านในแคว ตำบลท่ากว้างอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับ ส่วนกิจกรรมวันนี้ จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ขอเชิญติดตามรับชม ซึ่งวันนี้ผมจะรับ หน้าที่นะครับเป็นคนเล่าเรื่องนะให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ครับกิจกรรมในช่วงเช้านะครับก็เป็นการ ประชุมเพื่อ ระดมความคิดเห็นในการทำแผนหรือสร้างแผนปฏิบัติการในการพัฒนาชุมชน ด้วยตนเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสำรวจความคิดเห็นไปในตัว แล้วก็จะได้นำเสนอนะเป็นโครงการ ต่อคณะสังคมศาสตร์เพื่อขับเคลื่อนโครงการในระยะต่อไปครับ ครับหลังจากนั้น คาราวาน จิตอาสานะครับก็ได้ทำหน้าที่เคลื่อนขบวนไปตามชุมชน นะฮะซึ่ง อยู่ในบริเวณพื้นที่หมู่ 5 ตำบลท่ากว้างอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ก็ทำหน้าที่กระจาย ไปทำหน้าที่กันตามจุดต่างๆนะฮะ สำหรับบ้านในแควนะครับก็เป็นชุมชนขนาดเล็ก มีทั้งหมด 70 ครัวเรือนนะฮะส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพเกษตรกรและก็ อื่นๆแต่ส่วนใหญ่แล้วนะฮะโดยทั่วไปแต่ละบ้านก็จะปลูก พืชผักสวนครัวและก็มีต้นลำไยทุกครัวเรือนเลยนะครับ และวันนี้นะครับ เป็นการกำกับติดตามนะฮะโครงการที่เราได้ทำมาครั้งที่แล้วนะฮะวันนี้ก็จะออกนะคาราวานจะออกนะรับบริจาคขยะแล้วก็นะปันสุขไปด้วยนะฮะครับแม่หลวงนะฮะก็จะแจกอุปกรณ์ในการจัดการขยะจนถึงบ้านเลยนะฮะเราทำเชิงลุกนะฮะนะเป็นพื้นที่ที่นะคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะฮะได้นะลงนะเลือกเป็นพื้นที่ปฏิบัติการพัฒนาชุมชนวันนี้นะฮะเป็นนะจิตอาสาทั้งนั้นนะฮะจิตอาสาที่ได้นำรถพ่วงนะที่มีนะประจำอยู่นะตามบ้านนะทุกหลังคาเรือนที่ใช้ในการประกอบอาชีพนะหรือทำการเกษตรนะฮะได้นะทำการ นะสนับสนุนแล้วก็นะเข้าร่วมเป็นสมาชิก นะในการนะเป็นจิตอาสาที่จะขับเคลื่อนในการจัดการขยะนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการนะฮะของคณะสังคมศาสตร์ ซึ่งนะทำเป็นโครงการต่อเนื่องนะครับผม นะทำเป็นโครงการต่อเนื่อง นะครับผม จากครั้งที่ผ่านมานะฮะเราได้ รับการสนับสนุนงบประมาณจากคณะสังคมศาสตร์ให้ จัดกิจกรรมนะฮะแล้วก็ได้แปลงมาเป็นวัสดุอุปกรณ์ในการจัดการขยะ แล้วก็ในการขับเคลื่อนเชิงกระบวนการ นะวันนี้ก็ นะได้นำ อุปกรณ์คัดแยกขยะประจำครัวเรือนมาแจกให้ครบจำนวน70ครัวเรือนครบทั้งหมู่บ้านนะฮะ ทีนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเขามีกระบวนการคัดแยกขยะและมีกระบวนการสื่อสารกันอย่างไร นี่นะฮะสมาชิกก็จะเอา นะฮะ ขยะ นะหรือ นะพลาสติกต่างๆนะกระดาษต่างๆนะไว้อยู่หน้าบ้านของแต่ละบ้านนะฮะเป็นรูปแบบที่น่า ยกย่องนะฮะถือว่าเป็นชุมชนต้นแบบในการจัดการขยะนะนอกจากการจัดการขยะนะจะได้ความสะอาดแล้วก็ยังได้ความสามัคคีไปด้วยนะฮะ นะก็มีนะอาสาสมัครนะแล้วก็ นะชาวบ้านนะฮะ ร่วมไม้ร่วมมือกันนะฮะ ครับผม ครั้งที่แล้วนะที่เราได้ลงชุมชนนะฮะ นะก็ได้นะแจกป้าย นะสมาชิกนะเข้าร่วมโครงการนะฮะ ป้ายสมาชิกเข้าร่วมโครงการ นะหลังจากที่นะชาวบ้านนะเข้าร่วมโครงการแล้วนะก็จะได้รับอุปกรณ์จัดการขยะคัดแยกขยะแล้วก็นะใครที่เคยร่วมบริจาคก็จะได้ไข่ นะไข่ สวัสดีครับสวัสดีครับนะวันนี้ได้ไข่3ถุงนะครัวเรือนละ1ถุงแล้วก็มีถุง
บ้าน4 ถุง
4ถุงนะครับ4ครัวเรือนนะฮะแล้วก็ได้ถุง แยกขยะ
4 ใบ
4ใบนะครับผมนะครับผมขอบคุณนะครับครับผม
ให้เรียบร้อยเลยอ่ะ
ครับถามว่า ชาวบ้านเขารู้ได้ยังไงว่าจะมีการเก็บรวบรวมขยะ
นะฮะเป็น
นะก็จะมีการ ประกาศเสียงตามสายจาก ผู้ใหญ่บ้านนะในช่วงเช้าๆนะก่อนสักประมาณสัก 2-3 วัน ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ไม่ได้ทำบ่อยมากนะอาจจะทำเดือนละ1ครั้งเนี่ยฮะ เพื่อที่จะ ไม่ให้เกิดนะความวุ่นวายมากนักนะครับ นะหลังจากที่นะสมาชิกนะครับได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกแล้วก็จะมีการ บริจาคขยะนะให้เข้าสู่ธนาคารขยะ หรือโครงการขยะสร้างบุญของชุมชน นะหลังจากนั้นก็จะมีการคัดแยกขยะเอาขยะไปขายแล้วก็จะนำรายได้เหล่านั้นนะมาจัดเป็นสวัสดิการอย่างที่ผมได้เคยได้กล่าวไปบ้างแล้ว แต่สิ่งสำคัญก็คือนะได้นะมีการตอบแทนโดยการที่ นำไข่เนี่ยมา ตอบแทนให้ครัวเรือนถึงจะ มีจำนวนมากครัวเรือนละ10ฟองอย่างนี้แต่ก็ถือว่าเป็นน้ำใจซึ่งเป็นการดูแลซึ่งกันและกัน ครับผม
นักก็ต้องใส่บะเตี้ยง
นะคณะสังคมศาสตร์ของเรานะฮะก็นะพยายามที่จะนะ ในนะส่วนหนึ่งก็คือนะการจัดการศึกษานะก็ ในขณะเดียวกันก็ทำหน้าที่ในการที่จะนะพัฒนาชุมชนไปพร้อมๆกันนะให้เป็นรูปธรรมนะ นะถามว่า นะ สมัยก่อนที่ หน่วยงานของเราเนี่ยจะลงมาในพื้นที่เนี่ยถามว่าเขาทำกันอยู่ก่อนไหมทำอยู่ฮะ นะแต่มันยังไม่เป็นรูปธรรมนะฮะยังติดปัญหา โน่นติดปัญหานี่นะฮะทำให้ในการดำเนินกิจกรรมเนี่ยมันไม่ดำเนินไปอย่างนะ โดยธรรมชาตินะฮะมันนะติดติดขัดขัดนะฮะ หลังจากที่ นะทำกิจกรรม นะนี้แล้วก็ นะก็ทำให้นะ รูปแบบนะต่างๆนะ มันชัดขึ้นนะฮะรูปแบบนะต่างๆมันชัดขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามัน เป็นระเบียบ เรียบร้อยมากขึ้นนะฮะ รอด้วยนะครับ รถเต็มเนาะ นี่นะฮะ ก็จะมารวมตัวจำจุดนะฮะ
อ๋อ
สัญญาณครับแค่อีวะ
นะฮะ
ยังไงจ๊ะ
<laughs> วันนี้ร้อนหน่อยนะฮะวันนี้ร้อนหน่อยนะฮะ
ร้อนไม่เป็นไร
ร้อนหน่อยนะฮะครับผมครับนะฮะขนาด นะคุณแม่นะฮะคุณแม่ทั้งสองนะฮะแม่มูลกับแม่พานะฮะ โอ้ คนแก่ก็ยังมาบอกว่าไม่แก่นะมันเยอะเฉพาะตัวเลขเฉยๆนะฮะ นะอย่างนี้นะฮะเขาก็จะเตรียมไว้ให้อะไรขายได้นะฮะมันเป็น ในการแสดงเนี่ย นะอย่างบ้านลุงพลเนี่ยฮะเนี่ยเขาบอกว่าสายยางนี่นะมันหมดอายุแล้วเนี่ยขายได้นะเนี่ยอย่างเนี้ย นะฮะมันการ นะเป็นการแสดง นะถึง นะฮะนะครับผมครับผม นะมันเป็นการแสดงถึงเขาเรียกว่าอะไร นะความมีน้ำจิตน้ำใจนะจิตสาธารณะนะจิตสาธารณะนะครับ จิตสาธารณะ นะ นะฮะ แทนที่นะเขาจะเก็บไว้ขาย นะเอาเงินเข้าครัวเรือนส่วนตัว เขาก็ไม่นะฮะถ้ากิจกรรมหรือโครงการเป็นรูปแบบที่ดีเนี่ยอย่างนี้เหล็กกระป๋องกระแป๋งอย่างเนี้ยนะขายได้หมดนะเขาก็เอามาบริจาคนะเพื่อที่จะแลกไข่ไม่กี่สตางค์นะครับผม เอา เปลือกลำไยนี่ขายได้ไหมครับ นะฮะป้าพินนะฮะอสมประจำหมู่บ้านนะฮะกับลุงพลนะฮะนะวันนี้นะฮะนะได้รับรางวัลด้วยนะฮะ จักรยานนี้ ยังไม่บริจาคพ่อ อะไรครับ
รับชมกันไปจนจบแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม จะเห็นได้ว่าชุมชนก็สามารถที่จะจัดการตนเองได้นะครับ โดยเฉพาะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อน ชุมชนบ้านในแควแห่งนี้นะครับ สามารถที่จะเป็นต้นแบบในด้านการจัดการให้เกิดความยั่งยืนได้ ส่วนระยะต่อไปนั้นนะโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม